ตอนที่คนเดินไปเหยียบหนามนะ แล้วจำเป็นจะต้องเอาหนามออก เข็มรู้สึกจะมีคุณค่ามากเลย ที่จะใช้บ่งหนาม แต่ตอนที่ยังไม่โดนหนามเข็มไม่มีความหมายอะไรเท่าไหร่ไม่รู้วางอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ แต่ตอนโดนหนามแทงเข็มก็มีคุณค่าขึ้นมาทีเดียว นะมันเหมือนเราจะเห็นคุณค่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อเมื่อเรารู้สึกว่าเราจะได้ประโยชน์จากมัน แต่บางทีของบางอย่างนะมันไม่ได้รอ ให้เราได้ประโยชน์นะ โชคดีที่ยังเป็นเข็มนะซึ่งอาจจะหาใหม่ได้หรือว่า อาจจะไปยืมใครได้แต่ถ้าเกิดเป็นชีวิตหรือว่าเป็นอวัยวะ หรือว่าเป็นบุคคลสิ่งของบางอย่าง บางทีอาจจะ ไม่สามารถจะหาเปลี่ยนได้ นั้นความสูญเสียบางอย่างนะหรือว่าบางที เราเสียอะไรไปแล้วนะค่อยมาเห็นความสำคัญ หรือว่าค่อยมารู้สึกว่าสิ่งนั้นมีคุณค่าขึ้นมา จับใจขึ้นมาทีเดียวเหมือนบางคนนะมีแขนมีขาพร้อมแต่ไม่ค่อยเห็นคุณค่านะไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยรักษา นะพอมันสูญเสียไปไม่มีกำลังนู่นนี่นั่นก็มานึกถึงคุณของมัน หรือบางคนร่างกายดีๆไม่รักษานะไม่ดูแล ทำร้ายร่างกายทำร้ายด้วยสิ่งต่างๆมากมายนะที่จะเอาเข้าไปทำร้ายร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นของไม่ดีหรือของที่ชอบ ของที่ชอบก็ทำร้ายร่างกายได้นะ บางทีชอบของหวานมากๆชอบของมันมากๆเค็มมากๆก็ทำร้ายร่างกายได้ แต่บางทีก็เป็นของที่ไม่ใช่แล้วก็ไม่ควรชอบนะก็ทำลายร่างกายมหาศาล แต่คนก็เอาดึงดันเข้าไปจนได้นะในที่สุดก็ทำร้าย บางทียังไม่สูญเสียก็ยังรู้สึกหลั่นล้าบางทีไปนอนโรงพยาบาลแล้วเพิ่งนึกได้ว่าโอ้มันสำคัญ ปอดก็สำคัญ ตับก็สำคัญแขนขาก็สำคัญ นะบางทีคนเราถึงบอกว่า กว่าจะเห็นคุณค่าของสิ่งใดต้องสูญเสียสิ่งนั้นไปก่อนก็มีนะ อันนี้เป็นแค่เรื่องของอวัยวะนะบางทีก็ ทรัพย์สินสูญเสียไปแล้วนะก็ค่อยมานึกถึงได้ว่าโอ้ไม่น่าเลยที่จะ ไปลงทุนอย่างนั้นไม่ประหยัดอย่างนี้หรือว่าไปทำอย่างนั้นอย่างนี้นะก็มีหลายแบบหรือถ้าเป็นบุคคล นะเป็นบุคคลบางทีบุคคลอันเป็นที่รักก็ดีบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตก็ดี ตอนอยู่ก็เห็นคุณค่ากันน้อยนะ พอจากไปเพิ่งมานึกถึงคุณค่าของเขาอันนี้ก็เสียโอกาสอีก นะหรือว่าอยู่กันเหมือนของที่เขาเรียกว่า ของตาย เคยได้ยินไหม อยู่กันเหมือนของตายก็คือไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกไม่ค่อยแคร์คำพูดนะไม่ค่อยแคร์สิ่งต่างๆที่เป็นอยู่ร่วมกันอยากจะทำอะไรก็ทำ จะพูดอะไรก็พูดนะพอบางทีมันสูญเสียไปแล้วหรือว่าขาดหายสิ่งนั้นไปอ่ะเพิ่งมาเห็นความสำคัญขึ้นมานะอย่าให้รอให้เป็นอย่างนั้นนะเหมือนกัน วันที่ธรรมะพุทธเจ้ามีอยู่วันที่เรามีศรัทธาอยู่ ไม่ได้เห็นคุณค่านะมองผ่านๆไปบางทีก็ มารู้สึกตัวอีกทีโอ้รู้อย่างนี้ไปวัดรู้อย่างนี้ไปปฏิบัติรู้อย่างนี้ฟังธรรม นู่นนะกว่าจะรู้อย่างนี้เขาไปเปิดให้ฟังตอนอยู่บนเตียง ล่างนะโมตัสสะต้องเอามือประกบให้ อย่างนี้เป็นต้นมันก็สายไปนะบางทีไม่สายก็ เสียหายไปเยอะ ต้องให้คนไปเกาะหูพุทโธนะพ่อนะพุทโธนะแม่นะ มันก็เสียโอกาสอย่างมากมายนะ ตอนที่ไปท่องพุทโธได้เองตอนที่ไปวัดได้เองไม่ทำไม่เอา จะไปทำอย่างอื่นนะจะไปทำอย่างอื่นที่มัน สนุกสนานหรือว่าชอบใจมากกว่า ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่คนในโลกใบนี้นะไม่ใช่ทั้งหมดนะ มักจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างแล้วถึงจะเห็นคุณค่า แต่คนส่วนหนึ่งนะที่เห็นคุณค่าตั้งแต่มันยังไม่เสียไปก็มีเยอะแยะอย่างเห็นคุณค่าของบุคคลอันเป็นที่รักเห็นคุณค่าของบุคคลที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิตเห็นคุณค่าของสิ่งของหรือว่าสิ่งที่ตัวเองสร้างมาก็ใช้คุณค่าให้เกิดประโยชน์หรือเห็นคุณค่าของอวัยวะร่างกายก็เลยดูแลด้วยการออกกำลัง เอาของดีๆให้มันกินถูกสุขลักษณะแล้วก็รักษาดูแลมันตามโอกาสหรืออัตภาพไป จนถึงรักษาสภาพจิตใจนะ เห็นคุณค่าของการมีจิตใจที่ดี เวลาเรามีความเศร้าหมองรู้สึกไม่ดีเวลามีความผ่องใสรู้สึกดี ก็เลยเสียดายนะเก็บรักษาคุณภาพจิตใจที่ดีด้วยการทำกุศล ด้วยการละอกุศลด้วยการไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะเห็นคุณค่าของความที่มีจิตใจเมตตาก็เลยรักษาความเมตตาไว้ด้วยการเจริญเมตตา เห็นคุณค่าของสติก็เลยหมั่นเจริญสติไว้เพราะเห็นสติมีค่าในชีวิตอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นอย่ารอให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเสียโอกาสไปแล้วถึงไม่เห็นคุณค่าเพราะวันนั้นอาจจะไม่มีทางกลับมาแก้ไขหรือไม่มีทางกลับมาได้มันอีก เพราะบางคนมีโอกาสเป็นร้อยครั้งบางคนมีโอกาสครั้งเดียวบางคนไม่มีโอกาสเลยในชีวิต แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีโอกาสกี่ครั้ง อย่ารอให้สูญเสีย อวัยวะชีวิตทรัพย์บุคคล หรือธรรมะนะก่อนที่เราจะเห็นคุณค่าของมันนะจงเห็นคุณค่าวันนี้นะว่าวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่เรายังทำกรรมทางกายวาจาใจที่เป็นกุศลได้เรายังสามารถละกรรมทางกายวาจาใจที่เป็นอกุศลได้เรายังสามารถเจริญสิ่งที่ดีงามได้เรายังสามารถรู้คุณแทนคุณเรายังสามารถทำสิ่งที่มีคุณค่าได้มากมายเพราะเรายังมีชีวิต นะอย่าให้กรอเสียชีวิตไปก่อนหรือเสียทุพพลภาพเสียทรัพย์เสียนั่นไปก่อนแล้วถึงโอ้รู้อย่างนี้รู้อย่างนั้นไม่น่าเลยอย่างนี้มันเสียโอกาสไปแล้ว ก็ทำซะตั้งแต่วันนี้ให้โอกาสตัวเองตั้งแต่วันนี้นะจะได้ไม่ต้องมาลำพึงลำพันว่าเสียโอกาสแล้วเพิ่งเห็นคุณค่าทีหลัง อาตมาก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้ทุกคน เห็นคุณค่าของตัวเองเห็นคุณค่าของการมีชีวิตเห็นคุณค่าของการเจอพระศาสนาธรรมวินัยของพุทธเจ้าแล้วก็หมั่นศึกษาอบรมขัดเกลาตัวเองให้มีสติมีปัญญาเพื่อเรียนรู้ทุกข์ตามความเป็นจริงทุกท่านทุกคนเทอญ